สวัสดี วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ทำตั้งค่าให้ให้คนติดตามในเฟซ แล้วเข้าไปที่เฟซของเรา แล้วก็ ไปตรงนี้ตรง Action Setting มั้ง ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ง่ายๆเลย ตั้งค่า อืม มั่วละ เดี๋ยวมันจะขึ้นข้างๆว่า follow การที่จะติดตั้งไอ้ตั้งค่าให้คนติดตามนี้ เราต้องอายุมากกว่า สิบแปด ปี เราต้องไป ถ้าเราจะจำเป็นจริงๆนะ แล้วก็ไปที่ about เกี่ยวกับตัวเรา แล้วเราก็ ไป เปลี่ยน อ่า ไปเปลี่ยนวันเกิดของเรา ให้มันมากกว่า สิบแปด ปีตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มา ที่เดิม เราคลิกไปที่ follow แล้วติ๊ก ติ๊กหมดเลย เขาบอกอะไรก็ ทุกคน ถ้าเป็นภาษาไทย ให้เอาทุกคน ภาษาอังกฤษก็ everybody ทุกอย่างเหมือนกันหมด แล้วก็ แค่นี้ แล้วก็ไปดู <coughs> ถ้าสมมติมีคนมาขอเราเป็นเพื่อน มันก็จะขึ้น ข้างๆตรงนี้ว่าใครติดตามเท่าไหร่ ก็โอเค รู้เรื่องนะ บ๊ายบาย